มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ vivo Y สองร้อย ห้า จี โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนน้องเล็กสายแกร่ง แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว แปดสิบ วัตต์ พร้อมใช้งานยาวนาน สี่ ปีเต็มในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในยี่ห้อ vivo นะครับ ในรุ่นของ วาย สองร้อย ห้า จี สมาร์ทโฟนน้องเล็กสายแกร่งพร้อมกับท้าทายในทุกสถานการณ์ยาวนานถึง สี่ ปีเต็มนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในนวัตกรรมนะครับที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องการก็คือเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมือถือเนี่ยต้องทนต้องแข็งแกร่งนะครับ เวลาเสียเงินครั้งหนึ่งเนาะก็อยากใช้นานๆอะไรทำนองนั้นนะครับ vivo นะครับ รับ feedback จากเหล่า vivo fan นะ ผู้ใช้งานจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ จนเข้าถึงปัญหาดังกล่าวนะครับ พัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเป็น vivo Y สองร้อย ห้า จี มาเพื่อตอบโจทย์นะครับ ในการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อการใช้งานที่ยาวนานถึง สี่ ปีขั้นต่ำหรือ สี่ ปีขึ้นไปนะครับ และยังใช้วัสดุที่แข็งแรงนะครับ ทนต่อการกระแทกอะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นก็คือแบบแกร่งขึ้นทนขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละครับ vivo Y สองร้อย ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยมาในเรื่องของการทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นอาตกหล่น drop test เนี่ย สามหมื่นสองพัน ครั้ง หรือว่าเสียบ ยู เอส บี เสียบเสียบเข้าเสียบออกเนี่ย สองหมื่น ครั้ง หรือว่าปิดเปิดเครื่อง แสนห้าหมื่น ครั้ง ไปจนถึง ห้าแสน ครั้งอะไรเงี้ยเขาก็ทดลองหมด ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิลบสอง เอ่อ ลบยี่สิบ องศา ไปจนถึงอุณหภูมิที่สูงถึง ห้าสิบ องศานะครับ เดี๋ยวมือถือนี้คือไปแบบให้แบบทหารใช้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ ก็คือเน้นเรื่องการใช้งานที่ทนทานแหละ เจ้าตัว วาย สองร้อย ห้า จี ตัวนี้นะครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว แปดสิบ วัตต์ และมีในเรื่องของ Smart Charging Engine นะครับ สองจุดศูนย์ ที่เสริมในเรื่องของเกราะความป้องกันปลอดภัยในการชาร์จที่ยืดหยุ่นและอายุการใช้งานที่ยาวนานอีกด้วย นอกจากนี้มีสุดสุขภาพของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้งานไปถึง สี่ ปีด้วย ก็คือแบตก็ทนด้วยอย่างนั้นเนาะ vivo Y สองร้อย ห้า จี นะครับก็ได้มีการวางจำหน่ายให้ทดสอบความแกร่งนะ และจองล่วงหน้าทาง vivo Brand Shop แล้วนะครับ มี สอง รุ่นได้แก่รุ่นเริ่มต้น แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มี สาม สีครับ ได้แก่สีเงินนะ Silver Titanium นะ ดูพรีเมียมขึ้นนะ แล้วก็สีม่วงครับ Dreamy Violet นะครับ เพิ่มลวดลาย ทรี ดี Patrol Two Tone นะครับ Tech Tone นะ แล้วก็สีดำ Dynamic Black นะครับสำหรับสายคลาสสิกนะ สนใจก็ลองไปทดสอบเครื่องจริงดูก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจที่จะซื้อเนาะใครที่ชอบซื้อทีเดียวแล้วใช้นานๆก็รุ่นนี้แหละตอบโจทย์หรือเปล่า
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย